ลือสะพัดกลุ่มคนผมเกรียนบินไปอเมริกา อ้างโดดร่ม สังคมแห่ถาม หรือไปฉีดวัคซีน สะพัดบุคคลผมเกรียนคล้ายทหาร บินลัดฟ้าจากไทยไปฝึกโดดร่ม กับโครงการที่มีทางการสหรัฐให้การสนับสนุน สังคมแห่ตั้งคำถาม หรือบินไปฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า โลกออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพกลุ่มชายคล้ายเจ้าหน้าที่ทหารจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน เดินทางออกจากประเทศไทย ด้วยสายการบินโคเรียแอร์ จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ไปยังสหรัฐอเมริกา ซึ่งเมื่อมีผู้สอบถาม ก็ได้คำตอบว่าไปฝึกโดดร่ม กับโครงการที่มีทางการสหรัฐให้การสนับสนุน โดยยังมีบางกระแสข่าวให้ข้อมูลที่รอการยืนยันอย่างเป็นทางการอีกว่าค่าเดินทางในการไปกลับครั้งนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทต่อคน ทั้งนี้มีการตั้งข้อสังเกตว่าการเดินทางไปยังสหรัฐของกลุ่มชายคล้ายเจ้าหน้าที่ทหารทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คน เป็นบุคลากรของกองทัพใช่หรือไม่ และหากใช่ นอกจากไปฝึกหรือไปราชการแล้ว อาจจะไปฉีดวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งสามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์ใหม่ได้ดีกว่าวัคซีนทุกตัวที่มีอยู่ในประเทศหรือไม่ และใช้งบประมาณส่วนไหนในการเดินทางโดยสังคมต่างรอคำถาม รวมถึงคำชี้แจงข้อเท็จจริงต่อกรณีนี้ที่ชัดเจน จากทางกองทัพและกระทรวงกลาโหมเป็นลำดับต่อไป ต่อมานางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ชี้แจงผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว ถึงกรณีดังกล่าวดังนี้ ภาพดังกล่าวเป็นเจ้าหน้าที่ทหารจริง โดยทหารกลุ่มดังกล่าว ไม่ได้บินไปสหรัฐอเมริกาเพื่อการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เข็มสาม แต่เป็นการเดินทางไปเพื่อร่วมฝึกกระโดดร่มทางยุทธศาสตร์ ร่วมกับกองทัพบกสหรัฐ รัฐนอร์ทแคโรไลนา ส่วนการฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์เข็มที่สามนั้น กระทรวงสาธารณสุขแจ้งชัด เริ่มสัปดาห์หน้า ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด